ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ในแบบปกป้องเตียงแบบอีกอันนึงใช่ไหม
ใช่เพื่อน
อันนี้คือ EP 1 นะ
อี
บอกเลยเราไปฝึกเล่นมาแป๊บเดียวเราก็เล่นเปลี่ยนแล้ว
ใช่
เฮ้ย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 
ตกใจหมดตกใจหมด
ใครยิงลูกบอลไฟมาเนี่ย
ใช่ กำลังอันนี้คลิปอยู่เลย
กำลังเปิดตัวคลิปอยู่แต่โดนยิงลูกบอลไฟโอ้ my god
เฮ้ยเพื่อนฉันคิดว่า ตอนเนี้ยเรา ปกป้องเตียงเราก่อนไหม
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ต้องมาเตียง
Ender Pearl ต้องใช้1 emerald อ่ะ
ตอนนี้ เห็นว่าผมไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เตียงเราอย่างเล็กตอนนี้เราอยู่ทีมสีส้มใช่ไหม
ใช่ ไม่ลินหมีเบา
สีบาวจริงด้วย เฮ้ย
เฮ้ยยิงใครยิงอะไรมาอีกแล้วอะ
ทิ้งลูกบอลไฟ ตอนนี้นายฮิเลยซื้อก่อเหล็กหรือดาบเหล็ก
ฉันว่าด่าแล้วกัน
ทีนี้ซื้อก่อดีกว่าไหม
โอเคมันจะไม่หายใช่ไหมถ้าพอดี
ใช่
โอ้ยเห็นตก
เฮ้ยเพื่อนแม่บอกว่าฝั่งเรารีบเกิดรีบเกิด
ได้
ช่วยด้วย
เกิดเร็วเร็ว ที่ไหนพูดเหรอ
โอ้ยเขาตาย
เฮ้ยเขาตุยแล้ว
เฮ้ย130แล้ว
เหรอ เฮ้ยเพื่อน
อะไร
เขาบอกมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ใช้ auto click ไหมเนี่ย
อ่ะได้เด็กนะ
โอเคมัน
เอาชิบ เฮ้ย
ใจยัก
เฮีย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาอีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว ใจยัก เห็นทีมเล็กๆแล้วจะมาบุกเลยนะเนี่ย
ใช่อะ เอาเหล็กไป นายไม่เท่าไหร่แล้ว อ่ะนายมีเหล็กเท่าไหร่เนี่ยโยนให้แล้วเห็นไหม
140แล้วเฮ้
เฮ้ย เก็บไว้ถือนะ
ต้องการ140ใช่ไหม
ใช่
สองคน
นายคิดเราจะ ไปบุกคนไหม
ได้ นี่เดี๋ยวต่อมา
ใช่
ไปเลยมา นี่ไง
นายเห็นเขาไหม
เห็น
เหรอ
เนี่ย
เห็นด้วย
อุ้ย
หุ้ยเขาต่ออย่างเร็วเลย
ต่อเร็วจัด
เธอต่อเร็วอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ฉันขอขุดบล็อกเขาแป๊บ
โอ้ยเห็นไอ้น้องที่เกือบตก
อุ้ยเห็นตก
อย่าเฮ้ยเขาเอาเอวจีล้อเลียนแล้วด้วย
เหรอ
ใช่ เอ้ยต้องกลับไปที่แคมป์ก่อนฉันได้เหล็กจาก
ไม่ใช่แคมป์
เฮ้ยฉันได้เหล็กจากฐานทัพฉันได้เหล็กจากฐานทัพเขามาด้วย
เหรอ นายไปเก็บมาหรือว่านายตีเขาตุย
ฉันไปเก็บมา
เหรอ นายขโมยใช่ไหม
เอ้ยฉันขโมยจากอันนี้ของเขา
นี่ไงเห็นเขาเลยเขายังเอาไฟมาด้วย
เราจะสร้างกำแพงป้องกันตรงนี้ เฮ้ยยืนต่อเลย
นี่แหละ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  นี่แหละตุยเฮ้ยมันมาขุดเตียงมา
เฮ้ย โอเคคุณเตียงคุณเตียงคุณเตียง
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตียงพังแล้ว เฮ้ยถูกทำลายแล้ว
โอเคเขาตายแล้ว อันนี้เขาตายแล้วใช่ไหม
แสดงว่านี่เราอยู่เราเย็ดแล้ว
เฮ้ย โอเค
เฮีย
ตอนนี้ซื้อดาบได้แล้วอ่ะ
เหมือนกันมา
เฮีย
เดี๋ยวเราเอาไปฝากที่ของเรากันไหม
เฮีย ปะ
ไป
แล้วเราเขาถูกเรายึดครองแล้ว
กลับ ใช่
เราสามารถมารับเหล็กจากที่นี้ได้
ใช่
ดีเลย <laughs> ล้อเลียนเราตายไปเลย
อืม
เฮีย
เหล็กมีตั้ง160กว่าเนี่ย
ทิ้งจนมือเปื่อยเลยไหมเนี่ยนาย แต่ทิ้งทีเดียวได้เลย แต่นายต้องทิ้งรัวๆใช่ไหม
เออใช่ของฉันกดค้างไม่ได้เลย โอ้ยนี่ออกมาจากหัวแล้วเนี่ย
ไอ้นี้เราจะบุกไปฝั่งไหนดีไหม
ได้เป็นนึงขอทิ้งเหล็กแป๊บเหล็กฉันเยอะมากเลย เมื่อกี้จะซื้ออะไรต่อดี ซื้ออุปกรณ์เพชรไหม
อุปกรณ์เพชรต้องใช้ไม่รอดใช่ไหม
มาเดี๋ยวปกป้องเตียงแป๊บ
โอเคไปเราไปหาไม่รอดกันเลย ไปเราไปทางของเขาไหมให้เขาต่อไป ตรงนี้วะ
โอ้ย
อะไร
ตอนนี้มี200เลยเหล็กฉันขอ
เหรอ
ซื้อบล็อกหินมาอันนี้เหล็กอันนี้เตียงแล้วนะ
เฮีย
เตียงจะได้แข็งแกร่ง
ก็เดิมใช่ไหม เฮ้ยนายเก็บ เหล็กไว้ตอนที่เราตายเนี่ยนะเราได้เอามาซื้อดาบ มารู้นายดาบมาเลย
ฉันอยากให้เหล็กทั้งหมดของฉันเป็นของนายจะได้ทิ้งทีเดียวเลย ดีดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยสีเขียวถูกทำลายเหรอ
เฮ้ยเด็กเขา มีเราไว้เลยตอนนี้ โดนทิ้งไว้เตียงของเขาก่อนดีกว่านายลากันมาเลย
ก็ยังขอทิ้งเหล็กแป๊บ
เฮ้
เหล็กที่ตั้ง280กว่าเนี่ย
เฮ้ยเจ๊เอ็มไม่รอดแล้ว เราไปเก็บมันก่อนนะ ต้อง8 อันใช่ไหมถ้าเราสองคน
ใช่8 อันเลย
เห็นได้มา3แล้ว
เคียนะถ้านายอ่ะ ซื้อดาบเพชรได้นายจะซื้อเลยไหม
เหลือเลยอุ้ยเห็นตก
อุ้ย
เห็นไม่โดนหาย
แต่ไม่ไรมีเหล็กอยู่ตรงนี้นายไปเก็บได้เหรอ นายไปเก็บเหล็กที่ทิ้งเลยเนี่ยเห็นเยอะ
โอเคดาบเป็นหายแล้ว โอเคซื้อแล้ว อ่ะเทียบ
นี่เป็นตัวฟาร์มเหล็กได้เรื่อยๆเลย
เฮ้ย เดินไปหายไม่รอดต่อนะ
เอ้ยมีคนขอปาร์ตี้กับฉันด้วย
เหรอ แต่ไม่ต้องรับนะ
ฉันทิ้งไปประมาณ200กว่าแล้ว
ชึบ
ฉันขนมานานมากเลยเฮ้ยเหล็กจะหมดแล้ว
นายมาช่วยหายไม่รอดด้วยนะอุ้ยเจ้าหมดจะถูกทำลาย
ไป
แย่เลย เดินไปหายไม่รอดนะ
ได้
เฮ้ยนี่เสียงคนตีแล้วด้วย
จริงด้วย
ให้ลูกบอลไฟแฮะ หัวตรงนี้เป็นเค้กเลย
เฮ้ยนายอยู่ไหนเนี่ย ฉันไม่เห็นนายเลย
เห็นไหม ตอนนี้อยู่ที่อันนี้ของเอเมโรนะ เห็นนี่เอเมโรมาถามอันอีกแล้วสี่อันเลยคราวนี้
เฮ้ยนายไปซื้อ นายจะซื้อดาบเพชรเลยไหม
โอ้ยเดินไปซื้อดาบเพชรเลยเฮ้ยมีคนไล่กันด้วย
เฮ้ย มันเหมือนไปด้วย
เฮ้ย
ฉันเห็นนายแล้ว
เฮ้ยก่อน
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วมัน เฮ้ยใช้ดาบเพชรเลยเหรอ
เฮ้ยดีเลยดีเลยมัน
เฮ้ยเราไปลงเขาก่อนไหม
โอเค
มาก่อน
เฮ้ยไป
เฮ้ยเขาตกเลยเขาตกเฮ้ย
ดีเลย เฮ้ยเลยนะ
ใช่
เย้
ไป ไปดวงนั้นต่อ
เฮ้ยวีรวมมันต่อตรงนี้เลยย่า เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนะอันสองเตียดเลย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมันเดี๋ยวตีเดี๋ยวตี
โอเคโอเค เอานายอย่าตีสิเอาเดี๋ยวนะมีคนยิงน่ะอ๋อมีคนยิง เห็นเขาเลยผิดว่านายเตียนเฮ้ย ยิงลูกบอลไปไม่เหรอใส่เอาอย่างเยอะเฮ้ย
เอาเราอยู่ทีม เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นอะไรตอนนั้นนายเผลอเตะนายออกปาร์ตี้อะ
เหรอ ตัดภาพเลยมันเฮ้ยทุกคนตอนนี้เราได้ปาร์ตี้กันแล้วนะอุ้ย
เฮ้ย
คนนี้นะสีเขียว
ที่เดียวนี่ ที่มันสีเหลืองเลยนะ
ใช่
ยินดีด้วย ปะ
มาเรามา มันกันต่อตรงนี้
ช่วงพักใช่ไหม
ใช่ช่วงพักเบรก
นาย
อุ้ย
อันนี้ปาร์ตี้กันยัง
เอ็นปาร์ตี้อะไรเนี่ย โอ้ ต่อเลยรัวหน่อยนะเนี่ย
เฮ้ยเลยนะติดศูนย์เลยอ่ะพ่อ
ไม่เป็นไรไหม อุ้ย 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 เอ้า เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮีย
เฮีย
นี่ฝั่งเดียวกัน ถ้าใครได้อยู่ฝั่งกับเรานี่ดีมากเพราะนายตีรัวได้ใช่ไหม
ใช่ เป็นถึงว่าโชคดีไง
นายกดค้างตีใช่ไหม
ใช่
จะตีรัวของคนอื่น
เพราะอ๋อของโทรศัพท์มันเป็นอย่างนี้เอง เอาไปอยู่ดีก็ได้เนี่ยพลังนี้มาเนี่ยพลัง
อุ้ย
ขาด
เพชรเพชรเพชร
อุ้ยเพชรมันเอามาอัปเกรดพวกนี้ได้ด้วย อะไรไม่ต้องการเพชรเยอะอยู่
อันนี้มี บล็อกอยู่เยอะไหมเนี่ย
คนพวกนี้นี่ต่อเร็วมากเลยเนาะ
ใช่
น่าจะเป็นมือโปรในไมน์คราฟต์นะ
แต่วันนี้ต่อไม่ค่อยเร็วไง
ใช่คนที่อยู่ในฝั่งเรา
เอ็นได้มาหลองก่อนนะ
เหรอ
เฮ้ย
ใน
เขาจะต่อไปหาคนนี้เหรอ อุ้ย
อุ้ย
เขาตก
อุ้ยเพชรอีกหนึ่งก้อน ปะเรามารวมกันที่แคมป์ไม่เรามารวมกันที่ฐานทัพไหม
ปะ
แต่มัน11 นาทีแล้วอ่ะ
ตอนนี้จบนะ
เออโอเคโอเค ไป ไปกี่เพชรตรงนี้เลย
ถ้าท่านได้สี่เพชรนายจะเห็นอัปเกรดอะไรดีเนี่ย ชุดเกาะหรือว่า
เอาที่เหล็กเพิ่มเร็วไหม
โอเคเหล็กเพชรแล้วก็เอเมอรัลด์ใช่ไหม
ใช่
ไปเพื่อนฉันขออันนี้ชุดเกาะเลย
มันมีเหล็กไหมขอเหล็กหน่อย
ได้
เดี๋ยวเหล็กมาเลย คือเกือบ50เลย
เออ
ตอนนี้นายจะปกป้องเตียงอยู่ไหม
ปกป้องเตียงเหรอ
ใช่
ปกป้องอยู่
พูดถามแปลกมาก
พูดถามอย่างแปลกเลย
ทันใช่ไหม
ใช่ ไม่ถาม
นายจะครับธนูไหม40เหล็ก
ฉันเซียนธนูอยู่นะ
ฉันเซียนลูกบอลไฟมากเลย
เหรอ
ใช่
ฮะธนูมันต้องครับอันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ลูกธนู
มันต้องใช้เหล็ก50ไหม
มันใช้เหล็กแค่10เอง
ถ้าหมายถึงรวมกันนะ
ใช่50
ที่ฉันครับลูกธนูแล้วก็ธนูเลย
อี
แต่ธนูเห็น มีลูกกระสุนแค่5 อัน
ใช่นายลองทุ่มยิงคนดูไหม
ได้ เฮ้ย ฉันไปเก็บเพชรแป๊บ
เอ็นถือลูกบอลไฟมา1 อัน หัวแล้วมันได้แค่1 อันเองเหรอ
เฮ้ยฉันมีเพชร7เลย
นายไปนี้เลย
ได้
นี่เอ็นเจฝั่งตรงข้ามแล้วเขาไปนะโบมาเขาตกเลย
เฮ้ย ตอนนี้มี8แล้ว
โอ้เราจะปะ
นายคิดว่าจะ ทำให้เหล็กเร็วขึ้นแล้วก็อะไรอีกดี ให้ตีแรงหรืออึด
อึดดีกว่า เฮ้ยเห็นปลามันไปมั่วเลย
ชึบ โอเคเอาอึดใช่ไหม
ใช่
ชึบ โอเค ได้แล้ว
เหล็กแล้วออกตอนนี้เนี่ยอุ้ย
เอาอย่างไว
ฉันไม่70เลยตอนนี้14 นาทีแล้วนะ
14แล้วเหรอ
ใช่
ทีมนี้นานกว่าปกติก็ได้ไหม
โอเค
นั้นขอไปบุกแป๊บ เดี๋ยวนี้มันไม่จบ เฮ้ยเจอคนแล้ว ขอลองยิงดูดิ
ทียิงเลย
ปิ้วไม่โดน
นี่ไงตามบล็อกของเพื่อนเราไปไหม
นี่ตามบล็อกมาต่อเร็วอยู่
ฉันก็ต่อเร็วเหมือนกันนะ วันนี้ขอข้ามไป อุ้ย เพื่อนเราตกอีกแล้ว
โอ้ยมันช่วยหน่อยมัน
อะไร
ช่วยหน่อย เดี๋ยวโดนพวกเขาตีอ่ะ
เฮ้ยเห็นนายแล้ว
ไม่ตาย
อย่างที่ทุกคนถือว่าแกงนะ
พวกนายจะปล่อยทิ้งให้เห็นอยู่คนเดียวแบบนั้นไม่ได้ เพื่อนเพื่อน ไล่มาไล่มา เฮ้ยเพื่อนระวังข้างหลัง เพื่อนข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยนายไม่ช่วยหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่กับเตียงไม่
ถูกไปเลย
เตียงเราถูกทำลายแล้วเพื่อน
ว้ายที่ได้เพชร6
เหรอ
ให้ได้มาจากเขาอะอัปเกรดที่ถูกอะ
เฮีย level up
เลยเก็บเหล็กไว้ทำอะไรดีตอนนี้ หรือชุดไหม ชุดเกาะ
เฮ้ยแต่นายมีดาบเหล็กแล้วเหรอ
ใช่
ฉันขอซื้อบ้าง เฮ้ยมัน
ที่6 นาทีแล้วนะ
เออ เหรอ
ใช่
จบไวๆเลยขอให้จบไวๆ
ไม่ได้อะมัน
มา
ให้เพชร 3สีฟ้าอ๋อสีฟ้าคือฝั่งเรา
อยู่นี่ละ ใช่ มามัน
เฮ้ย ป้อมวันนี้นี่
ใช่
เอ้าเขา
สีเหลืองเหรอ
เฮ้ยลอยเลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เอ็นกดเตียงเขา เอ็นกดอะไรของเขา
ชึบ ที่เหลือคือก่อเหล็กเลย
เฮ้ย คือเขาไม่มีเตียงแล้วเหรอ
อ๋อโดนขุดเตียงแล้ว
อ๋อนี่ไง
อ๋อตายแล้วสีแดง
เฮ้ยสีแดง
สีแดง สีแดงตายเฮ้ยสีเขียว
เดี๋ยว เอามัน ชึบชึบนี่ไงเขา
เฮ้ย โอ้ยเขาเป็นเอเมโรทีอะ
อุ้ย
โลกขาดเอเมโรอยู่
ฉันได้มาหนึ่งแล้วอุ้ย เฮ้มันมาดูเลย
เอ้า
อ๋อ
อ๋อสีฟ้า
เผืออีกแล้ว
17 นาทีเลย
เผือตาย เฮ้ยมัน
สามารถเป็นอะไรนะได้ไหม หรือพื้นที่ไม่พอนะมัน
เหรอ โอเคอะ
ทุกคนเราชนะแล้วเย้ ให้ตาย0 ครั้ง
นายคือนายไม่ตายเลยเหรอ
ค่ะยังไม่ตายเลยปิดเลยไหม
ไปเลยมะ
บายมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชม
ได้